ถึงทุกคนเลยหากระิีเดมาผ่าอีกเท่อน,นี้ละทีไว้ไปหาเหดเนี่ยอื่น5าวันถึงข้าวยาในพายเดี๋ยวลงไปผัดข้าวเลย เม,มื่อคืนนี่เมื่อคืนเนี่ย่าเดี๋ยวไปผ่าน แล้วคนจะแตท่นนี้แล้วรัคเนาะลบหนาวพัดมาวีวีแล้วพี่หมาหอนหนาวแล้วทุกคนอตอนขามาเนี่นะคนตกห้าพี่น้องห่งก็ยะยาเดี๋ยวนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ พีินกนั่งซื้ออยู่ผู้ย้ายควายพี่น้องเอ้ยเฮากระวอยู่หาเห็ดอยู่เห็ดกินก็ยังลงไปหาผาดเขานะพี่นังไปยู่ฮันน่ะอังลินเงาเงาหอยดูคนเลยบรรยากาศนะโคตรเป็นตะนอนทุกคนแบบฟ้าหลังฝนนะนะทุกคนเอ้ยกลับมันลมเย็นร่อยๆทุกคนเอ้ยลมเย็นร่อยรยงามนี่นะ แบบมันคือมันคือ,อยามหนาวเลยคือแบบคือวิทยามผลแต่ว่ามันยังดีวิทนะทุกคนเอ้ประมาณวันที่สิเก้าเขาบอกนะวันที่สเก้าวันที่สิบเก้าประมาณนี้ละค่อยกะอันนั้นดีคากไปเลยได้ยินด,ดีคักไปเลยทุกคนเอ้เฮากะสิได้มาให้ดูเหดกินทุกคนอันนี้ให้ดูใหดกินเท่ากับไม่ได้หลายแล้วทุกคนเอ้เอาซัมมี่แล้วทุกคนเอาอันนี้มาลาบแล้วกะมอเยอะอันตำม,มะฮุงพร้อมทุกคนเอ้ น้องไปนี่ชีนเอาซีสนี่ละนี่พี่น้องชีนมันจะเหินบุญแบกเอาน้ำน้ำนะำ,ำผัดมาหอดพี่น้องเอ้ยฝนตกห่อมขึ้ว่าฝนระเบียตกพี่น้อง,งเมืองแดดจังป่างจังป่างตอนมานะวันมาทัานหอดซ้ำฝนตกห่อมมาดิเอโรมาพอเดีว่าพอเดียวนอนเมื่อคืนนี่พอดีผ่านเ,เข้าพี่น้องเอ้ยค่อยปรพัดป่ะพิน นะโมยืนห้าคนปฏิภาณเข้าเมาื่อคืนนี่นะพ่านกระดึกอะทุกคนเลยมื่อกะเจ็บหลังเจ็บโดนนี่มียาอาย,ยุกับไ,ได้พาณเข้าตะหึงทุกคนเลยหากระซิได้ม,มาพ่านอีเท่าน,นี้ละไม่นบาตั้งแต่เฮ็ดไฮนี่ก็ประมาณสามสี่ปีแล,แล้วทุกคนมันสามปีขึ้นหลัง ปีกายที่เขาไม่ได้เห็ดห้นะเห็ดแต่หน้าปีกายนี่ปีนเห็ดทั้งหาทั้งหน้าบรรยากาศนากา็ดี่ี่พี่น้องอเป็นใจครันมาแล้วก็แบบฟ้าหลังฝนนะนะทุกคนมันถัดล,นะล่มน,น,น,นะมนนนะนย่มเย็นๆนะก้อนนลอะไรมาพินมาแล้วก็รับปุ๊บรลดก่อนตอนแรกมัน ผลยาแล้วก็มันแดดแด,ดแบบนี้แล้วกะเราจะงงไปนั้นใหม่ทุกคนเอ้ยว่ายังมีทันแล้วนะยัางายเติบยังนีดหน่อยเอ็ดนี่ก็ค้ำพูดแลไรทุกคนเอน้อยแล้วกะ เดี๋ยวเฮาสิอันซอยอันนี้และ้วกะัอันนั้นพอทุกคนเฮ็ดกินลาบนี่และะามมา้วกัตับมะพุ่งเอ็น ไทรทุกคนเอ้ยมามาเทไว้ก่อนมาพียอันนี้เติมน้ำทุกคนไอพีเรานะแน้วยามันมันน้อยผลและยามันแห้งอ่ะแป๊บเดียวทุกคนเอ้ยพอละค่อยว่าเสือปะไปถึงก็นี่นะมันแห้งทุกคนเลยนี่ นะอันนี้ก็ยังแหง,งละ่ะสะออนไผ่เด้สีงูเลยทุกคนเย้ยูดสองแสนอันนี้นะสองค่อกัคือแบบมีแต่เห็นอันกินซีนตลอดเลยเนาะทุกคนมดซีนหมูป่าแล้วก็ซีนอันนี้ อันทรงนี่นนะครับได้ซีนหมูป่าดูอะไรทุกคนเอ้จานอันจานก้องได้แล้วกับเพื่อนแบงค์เธอห้าเพื่อนได้ดูนะจานก้องนะแบงเธอตลอดคู่บ๊พัดคู่นาเด้ บึง mm hmm. ซีนไปก็ทุกคนเ้ยจังน้อยผัดบาดค่อยถ่ายนอไม้ลงดูดูผัดเนาะก,กินแต่ลูไม้บ้านเ่านะทุกคน mm hmm. มือดอันนี้ก็ะเจกย่หาพีเลยแหละงามนี้ล่ะ mm hmm. มืดนี้แหกระเต๊กและเกี่ยวเข้าคือแลาได้เกี่ยวเข้าคู่มือทุกคนเ้ย mm hmm. ต่วทุกคนเลยนี่ได้หลายแหงว้าวมาแต่เช้านี่นะมาทุกคนนี่เดี๋ยวมามาพีไว้านต่นนดิมาพีไวทุกคนเดี๋ยวไปหาเหดเนื้ออื่นท่าวัน ทุกคนพักอันนี้พักเก็บเอาน้ำเพรนแล้วทุกคนมันดีลายไปเลยพักอันนี้กันนี่พักอันตัวเขาปุอ๋ออะไรทุกคนตัวนี้นะพอได้เสืออยู่ได้ปุออ๋อเจปีกายนี่บีบีอันนั้นเลยบียุบเลยบียุบหรือปีตายเลย นี่ทุกคนอันนี้นะเขาไม่กับมาคิดเฮามาคิดอันนี้นะพี่น้องต่าตั้งแต่เมื่อวานนี่ส่วน,นี้นะอันนี้ก็เมื่อวานนี้ทุกคนเลยน,นี่เฮาก็เลยไม่ได้ต่านะเพราะว่าเฮาต่าแล้วแล้วดิวนี่มาคิดกับเขาไมแล้เวเรียบร้อยขันท่าอันนั้นกะมิพ่อก็แล้วจังอันต่ำเอาไม่ทุกคนเลยวอาวอันเยอะเย่ะต่ำเอาไม่ผัเดเชดายมาคิดตัวนี้นะนะฮะเดี๋ยว เฮดอันนี้ทุกคนบันนี้นะโลมี่ไว้ก่อนนะ จะทวนอีกครั้งน,น,น้อยปวดทุกคน คนได้ขึ้นทางเพื่อวันซุปชิมนะชิมก่อน กนรักทายมะหุงนะรักทายเพราะว่าต่ำไว้กะย่ามันใครคืนเอาเครื่องกระพ็พอแล้วเนาะต่ำหลายย่ามันกินดีมากดีมากนี่ไปไหน 我来给你。 นะตามไม่คิดไปใช่ไหมค่ะจักเอาดีกว่าป่ะวะนี่มันก็อ่อนละ แถวฮานมีบิคอยมีขายแล้วทุกคนน,นี้นะแต่เก่าวนวเวศมาขายนะมันห้อยเสืออันรถเดาะเป็นรถอันนั้นนะรถขายเครื่องแต่เก่าเห็นเดาะมานะมาตลอดเดี๋ยวนี้เลามบ,บิคอยจะมามีบอสจมากินหา คับเอาดครับเอาเนาะมันตอดแหลบโคตมันบีเซ็บเลยพัดเพนต่ำเลทุกคนเลยเอมาเกาะบีมีมานวาวเลายพัดเจอ้าน,ยาน,นอยก็ เอเอาเยเอาเชือกถ่น,น,น,นี่พ่อพี่มีตัวที่เอาโลช่วนะคะเอามากินครับเปนนีะนนน่ะทกคนใหญอ้ใยายอ้อ,ยยอัั้นแป๊กแเก่าเลยยู ทุกคนกินข้าวน้ำเดียวมาในนี่อาหารเอาสามคนแซ่บเย่ครับ แจ็บด้วยเนาะ <S <S ลื่นกาไม้ดิดปะอยู่<ฮะ>มาทุกคนกินข้าวน้ำเดียว<ฮะ><ฮะ>มาเกาะผูมเลยว่ะซุมหลังบ,อบอ่อนปะขาอเยอะกินแบบนี้ทุกคนเช้าเนี้ย ข้าวยาในภายเดี๋ยวลงไปผัดข้าวเลยครับุญรับกลับนะ กอดูกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนบัานนี้กันนี่ทุกคนลงมาหน้าผัดไเดิมแล้วไม่นังไงหืมบุ๊คอยยืมพี่น้องดื่มบุ๊คพี่น้องเอ้ยยังไหลเติบได้พอดีระครับเนาะพัดพอดีมืดซิลเลอร์อันเข้าตัวเจ้าอันนั้นนะจ๊ะเออนี่เน้องพี่พ่อเดอกกัดอันกระสอบเจอยันได้ฮุบเจออันนี้ล้วทุกคนได้เมือกอ่ะ สองหรสีสอบง่ายไปสีนี่จอได้จะสอบผัดประมาณสองเนาะสองหรือสามสองส,ส,สอบต่อสอบ2อสอบตอสอบดีสองประมาณสองถึงเมื่อคืนนี้พอดียมาผัดนะมาผัดมาผัดมาผัดตั้งแต่ประมาณห้าโมงหกโมงเลยทุกคนได้จนคำ ดึกเติมพาเมือเมื่อคืนนี้กะเราจะได้แบบคนธรรมดาคนแบบย่งยงนะายย่ง่ายนะบันเห็น <laughs> ้าสดุนเลยีปถ่ายกับพี่พ่อเ <laughs> <laughs> ลยยังดึกคน นี่เข้าจังอันไปอนาโอยขบผัดนะย่องอันนี้ก่อนอันนี้นมีแต่เข้าตัวอันขาผัดเมื่อคืนนี้ล้ทุกคนเ้ยแบบอันนะคะมันเป็นแบบมัน้ำมันรุดเันแต่อันนั้นเข้านะพี่น้องมายองมาหงีเอาโซลายกับมันก็มีแต่อันตัวรีบทางมื่ดอดอกแต่ก็ย,ย่องทุกคนเลยเดี๋ยวจังหน่อยจังไปผัด แล้แถมเนี่ยงมูเด้เอาควมมีกได้คุดจับสแสกนวดไปนี่ทุกคนตอนนี้ก็ทำแล้วเขากะหิตกินทำโดยบิธี่ายคิดได้ทุททกคนเลยบุงตอนนี้พันในแล้วได้เข้าเขากัน สองคืนละดิเห็นี่เลยซ้ำทุกคนเอ้ยพัดตอมเฮานี่พัดสิ้น หมดเลยอันนี้นะย่านได้เอาเอาเสื้ออันนี้ละพี่น้องมือนะเอากระสอบเนี่ยกระสอบเพรามันเต็มแนเนาะห่อไว้นี่ยบอื่นยังเอาบ่เอาใจแห่งงานบ่พินก่อนอึบอึบตาเอาเริ่มตาเอายังทางเอออึบ บอพินโคข้าวเวลาพี่น้องเอายามันตกค่อยกะครับรถน้ำหลังนะบีมีตารถถ่ายครับเชื่อมือแล้วทุกคนบนันนี้เดี๋ยวไปหาปุกข้าวซอยผัพพัดก่อนปุกข้าวซอยบัพพัดเท่มามันแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้กะประมาณนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าคลิปในไปซิเลกิกอกะอย่าลืมติดตามครับสมคอย,ยเดอร์สวัสดี